หญิงสาวคนหนึ่ง ยืนอยู่หน้าประตูห้องจัดเลี้ยง ชุดเดรสเรียบๆ รองเท้าเก่าแต่สะอาด ผมรวบเรียบธรรมดา วันนี้เธอตั้งใจมางานเลี้ยงรุ่น หวังจะได้เจอคนเก่าๆ ที่เคยหัวเราะ ร้องไห้ ซ้อมเต้นลีลาศด้วยกันในห้องเรียน แต่พอเดินเข้าห้อง เสียงหัวเราะของเพื่อน มือถือ ไอโฟน รุ่นใหม่ ไวน์ราคาแพงๆ และสายตาหลายคู่ที่มองมาที่เธอแบบแปลกๆ เอ๊ะ ใครอะใช่ทรายหรือเปล่า จำแทบไม่ได้เลยอะแต่งตัวแบบนี้ยังกล้ามางานเลี้ยงโรงแรมอีกหรอทรายฝืนยิ้ม แต่ก็ยังพยายามเข้าไปทัก สวัสดีทุกคน เราทรายเอง แต่เพื่อนบางคนเบ้ปาก มองเหยียด บางคนแกล้งคุยโทรศัพท์ไม่อยากคุยด้วย บางคนยิ้มจางๆ แล้วเดินเลี่ยงไป เพื่อนถามเหมือนหักหน้า แล้วตอนนี้เป็นแอร์โฮสเตสใช่ไหม หรือว่ายังทำงานร้านกาแฟอยู่ทรายนิ่ง ตอบกลับอย่างเบาๆ ไม่ค่ะ ตอนนี้เป็นผู้ช่วยผู้จัดการโครงการ เอ็น จี โอ เกี่ยวกับการศึกษาชุมชน เราเพิ่งได้ทุนจากต่างชาติกำลังลงพื้นที่พัฒนาโรงเรียนในภาคใต้อยู่ค่ะ แต่ก็มีคนหัวเราะเบาๆ แล้วหันไปพูดกับเพื่อนอีกคนว่า เออ ดีเลย จะได้ช่วยเด็กจนๆ แบบตอนที่ตัวเองเคยเป็นไง ทุกคนยิ่งหัวเราะ นี่ แต่สมัยนี้ต้องรู้จักทะเยอทะยาน ปีนขึ้นมาให้สูงทันคนอื่นนะ ไม่งั้นจากจะช่วยพัฒนาจะกลายเป็นภาระสังคมเอานะเพื่อน เสียงหัวเราะดังตามมาเหมือนล้อเลียน ไม่มีใครจำได้เลยว่าสมัยเรียนทุกคนเป็นยังไง ไม่มีใครพูดถึงความหลังทรายเดินไปนั่งที่มุมห้อง ไม่ได้เพราะน้อยใจ แต่เพราะเจ็บ เพราะสิ่งที่เธอหวังว่าจะได้กลับมา คือความรู้สึกเก่าๆ แต่มันไม่มีเหลือเลยสักนิด พวกเขาโตขึ้น แต่จิตใจกลับคับแคบลง แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากข้างๆทราย เธอยังเหมือนเดิมเลยนะทรายหันไป เจอผู้หญิงคนหนึ่ง เธอคือยุ้ย อดีตหัวหน้าห้อง วันนี้เป็นผู้บริหารสายการเงินในบริษัทระดับประเทศ ยุ้ยพูดด้วยน้ำเสียงอบอุ่น ฉันยังจำได้เลย สมัยม สาม เธอแบ่งข้าวไข่เจียวให้ฉัน เพราะฉันลืมกระเป๋าสตางค์ เธอซักผ้าให้ฉันในห้องน้ำรวม เพราะฉันไม่สบาย และเธอไม่เคยเปลี่ยนเลยแม้แต่นิดเดียว ยุ้ยพาทรายไปนั่งโต๊ะเดียวกัน คุยกัน ถ่ายรูปร่วมกันอย่างจริงใจ เหมือนเพื่อนสมัยเรียน พิธีกรประกาศว่า ขอเชิญศิษย์เก่าที่สนับสนุนสถานที่จัดงานในวันนี้ขึ้นมาพูดสั้นๆ ให้เพื่อนๆฟังสักเล็กน้อยครับ ทุกคนหันมองกันอึกอักก่อนที่ทรายจะเดินขึ้นไปบนเวที หลายคนทำหน้าตกใจ สวัสดีทุกคนนะคะ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวอีกครั้งนะคะ ฉันชื่อทรายค่ะม หกทับหนึ่งและเป็นเจ้าของสถานที่จัดงานคืนนี้ค่ะ เสียงกระซิบเริ่มดัง บางคนถึงกับหันไปสบตากันแบบอึ้งๆ เพราะนี่คือโรงแรมชื่อดังใจกลางเมือง ที่พวกเขาเข้าใจว่าคณะศิษย์เก่าเป็นคนจัดทรายอย่างพูดด้วยน้ำเสียงนิ่งๆ จริงๆ แล้ว วันนี้ฉันแค่อยากมางานนี้ในฐานะเพื่อน ฉันเลยแต่งตัวธรรมดา เพราะฉันรู้ว่ามีหลายคนที่กำลังลำบาก บางคนเพิ่งตกงาน บางคนเลิกกิจการ ฉันไม่อยากให้ใครต้องรู้สึกแย่ เพียงเพราะต้องมาเปรียบเทียบกับคนอื่น ห้องทั้งห้องเงียบจนได้ยินเสียงหายใจ แต่สิ่งที่ฉันได้รับในวันนี้กลับเป็นการดูถูก เพียงเพราะฉันไม่ใส่แบรนด์เนม และไม่มีอะไรให้โชว์ ขอบคุณนะคะ ที่ทำให้ฉันได้เห็นชัดขึ้นว่า คนที่เปลี่ยนคือพวกคุณไม่ใช่ฉัน เพื่อนไม่ใช่คนที่นัดมาเจอกันปีละครั้ง แล้ววัดกันด้วยกระเป๋า รองเท้า หรืออาชีพ แต่เพื่อนที่ดีคือคนที่ยังมองเห็นกันในมุมเดิม แม้วันนี้เราจะเดินมาคนละทาง สายยิ้ม เสียงปรบมือเริ่มดังจากยุ้ยก่อนจะแพร่กระจายไปทั่วห้อง บางคนเริ่มก้มหน้าหลบตา บางคนน้ำตาคลอ สองเพื่อนเก่าหัวเราะเบาๆ มีความสุขเหมือนย้อนกลับมาในวัยเด็ก ในโลกที่เต็มไปด้วยหน้ากาก ยังมีความจริงใจที่แท้จริงหลงเหลืออยู่